ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ กับสถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกัน ขอเสนอคลิปพิเศษประจำวันที่ 28 กันยายน เพราะรักคือรัก และคนเกิดมาเท่าเทียมกัน แฮชแท็กสมรสเท่าเทียม ลุ้นกันทั้งวันหลังจากที่ก่อนหน้านี้ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง รับวินิจฉัยคำร้องว่ากฎหมาย สมรสชายหญิง ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรและให้รอฟัง คำวินิจฉัยในวันนี้ส่งผลให้แฮชแท็กสมรสเท่าเทียมพุ่งอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ไทยแลนด์ ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญเลื่อนคำวินิจฉัยคดี ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางรับคำฟ้องจากคู่รักหญิงที่ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ไม่สามารถจดทะเบียนสมรสได้ โดยที่ได้ขอวินิจฉัยว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1448 ที่กำหนดให้การจดทะเบียนสมรสทำได้เฉพาะชายหญิงเท่านั้นเป็นสิ่งขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่โดยเลื่อนอ่านออกไปเป็นวันที่ 14 ธันวาคม 2564 หลังจากเคยเลื่อนอ่านมาหลายรอบแล้วโดยอ้างเหตุก่อนหน้านี้ว่าโควิด -19 อย่างน้อยถือว่าเป็นสัญญาที่ดีว่าเรื่องราวนี้ ประชาชนให้ความสนใจ และศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องวินิจฉัย ขณะที่โลกทั้งโลกวันนี้ เขายอมรับเรื่องราวนี้แล้ว แล้วไดโนเสาร์ในประเทศไทยจะทำอย่างไร โปรดติดตามอย่ากระพริบตาเรื่องนี้ เพราะรักคือรักคนเกิดมาเท่าเทียมกันแฮชแท็กสมรสเท่าเทียม ก่อนเข้าเรื่องราวขออนุญาตประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบว่าช่องข่าวแห่งนี้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นต้องกดติดตามและกดกระดิ่งเท่านั้นถึงจะไม่พลาดการรับฟังรับชม และสามารถเข้าถึงคลิปที่มีอยู่มากกว่า 2,300 คลิปได้ หากไม่กดติดตามหรือไม่กดกระดิ่ง ท่านอาจจะพลาดและไม่สามารถหาช่องข่าวแห่งนี้ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศ ขอชักชวนให้ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ในขณะที่ในประเทศไทย สามารถลงสนามต่อสู้ในพื้นที่จริง แต่ในต่างประเทศสิ่งที่เราทำได้คือการสนับสนุนในรูปแบบต่างๆและการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงไปสู่ประชาชนเป็นหน้าที่ของพวกเราชาวไทย การแชร์ข้อมูลไปยังเพื่อนๆที่อยู่ในชนบทในหัวเมืองเพียงวันละ1ครั้ง ครั้งละ 5-10 คน นี่คือการต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสารที่รัฐบาลพยายามปิดหูปิดตาประชาชน ขอให้ท่านร่วมกันต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสารครั้งนี้ เอามาเข้าเรื่องราวกัน เรื่องราวของรักคือรัก และคนเกิดมาเท่าเทียมกัน ในที่สุดการต่อสู้เพื่อการสมรสที่เท่าเทียม ถือว่าได้มีความคืบหน้าไปขั้นหนึ่ง เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้รับวินิจฉัย ว่ากฎหมายแพ่งสมรสเฉพาะชายหญิงนั้น ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ เมื่อ มูลนิธิสิทธิและความเป็นธรรมทางเพศได้รายงานความคืบหน้าของคดี ที่เพิ่มทรัพย์แซ่อึ้งและพวงเพชรเหมคำ คู่รักหลากหลายทางเพศได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ผ่านศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่รับรองสิทธิสมรสเฉพาะชายหญิง ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ เรื่องราวนี้เป็นที่ตื่นเต้น เพราะว่า ประเด็นการวินิจฉัยคำว่าสมรสเท่าเทียม มีหลากหลายเรื่องราวที่ขอแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นคำว่าสามีและภรรยา ขอแก้ไขเป็นคำว่าคู่สมรส รวมถึงการมั่นแก้ไขคำว่าชายหญิงเป็นผู้มั่นและผู้รับมั่น ในแง่ของ การสมรสให้แก้ถ้อยคำจากชายหญิงเป็นบุคคล รวมถึงเรื่องราวของการรับมรดก ให้มีการแก้ไขประเด็นคำว่า สามีภรรยาให้เปลี่ยนเป็นคู่สมรส ดังนั้น เรื่องราวนี้จึงน่าสนใจ ในเมื่อรักคือรักและคนเกิดมาเท่าเทียมกัน หลังจากที่มีการเลื่อนอ่านคำวินิจฉัยมาหลากหลายครั้ง ล่าสุดวันนี้ ชาวเน็ตต่างลุ้นเรื่องนี้เพราะว่าเป็นวันนัด ฟัง คำวินิจฉัย ชาวเน็ตเกาะติดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญสมรสเท่าเทียมพุ่ง อันดับหนึ่งโลกทวิตเตอร์ เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องขอสมรสเท่าเทียมกันครั้งแรก วันนี้ก็มีลุ้นกันทีเดียว ในเรื่องนี้ชาวเน็ตบอกว่า เมื่อบุคคล เกิดขึ้นสภาพบุคคลเริ่มขึ้นเมื่อคลอดและอยู่รอดเป็นทารก มนุษย์คนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็คือมนุษย์ ดังนั้นถ้ามองแบบนี้แล้วการปฏิบัติควรจะปฏิบัติเหมือนกันทุกเพศ ไม่ควรมีกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับให้แตกต่างกันไป มองเป็นเรื่องบุคคลกับบุคคลแฮชแท็กสมรสเท่าเทียมกัน มันดูเหมือนว่าเป็นแค่ใบสมรส แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่การสมรสเท่าเทียมมันมีประโยชน์มากเช่นการเซ็นผ่าตัดแทนพ่อแม่สินสมรสสร้างมาด้วยกันสุดท้ายไม่มีอะไรเหลือมันจำเป็นมากๆจริงๆควรมีได้นานแล้ว วันนี้เทรน สมรสเท่าเทียมกันช่วยกันดันอย่างน้อยดันเทรนให้สื่อหยิบไปทำข่าวไปเขียนโพสต์ว่าประเด็นนี้มันติดเทรนไดโนเสาร์แก่ๆจะได้รับรู้ได้บ้างว่ามีคนจับตาเรื่องนี้อยู่ไม่ใช่เงียบหาย ถ้ารัฐบาลตอนนี้ไม่ใช่ อีตู่ สมรสเท่าเทียมจะผ่านไปนานแล้วไหนจะเรื่องอื่นอีกประเทศคงไปไกลกว่านี้แน่ งงตั้งแต่กฎหมายไม่รับรองการสมรสเท่าเทียม ตั้งแต่แรก ไม่ได้มีใครเสียประโยชน์ด้วยซ้ำแต่คนที่ค้านก็คือมโนเหตุผลขึ้นมาเอง ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นนั้นอ้างได้กับทุกผู้ทุกคนอยู่แล้วแต่นี่มันโลกไหนปีไหนแล้ว เราต้องมาเรียกร้องสิทธิที่ควรมีอยู่แล้วกันอีกเท่าไหร่ นั่นคือเรื่องราวที่ชาวเน็ตต่างพูดถึง และหลังจากที่ลุ้นแล้วลุ้นอีกวันนี้ก็ มีเรื่องราวที่ต้อง ลุ้นกันต่อไปเมื่อเลื่อนการ อ่านคำวินิจฉัยไปเป็นวันที่ 14 ธันวาคม 2564 ก็ไปลุ้นกันอีกรอบนะครับ เราไปย้อนดูว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร มติชนออนไลน์รายงานข่าวนี้เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 คู่รักเพศเดียวเฮ ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องขอสมรสเท่าเทียมครั้งแรก เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 เวลา 11:50 น.ตามที่คู่รักเพศเดียวกันมีความประสงค์จะสมรสให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถูกเจ้าหน้าที่เขตแห่งหนึ่งปฏิเสธเนื่องจากกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1448 ที่ว่าด้วยการสมรส กำหนดให้เพียงชายหญิงสมรสกันได้เท่านั้น ทำให้มีการยื่นคำร้องไปยังศาลเยาวชนและครอบครัวก่อนส่งต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ากฎหมายในมาตราดังกล่าว ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญ 2560 ที่กำหนดว่าบุคคลย่อมเสมอกัน และได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายเท่าเทียมกันหรือไม่นั้น จันจิราบุญประเสริฐ ผู้ประสานงานมูลนิธิเพื่อสิทธิและความเป็นธรรมทางเพศเปิดเผยว่า ล่าสุดศาลเยาวชนแจ้งมายังทนายผู้ร้องว่าศาลรัฐธรรมนูญประกาศรับเรื่อง ไว้พิจารณาแล้วว่าข้อกฎหมายดังกล่าวขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่พร้อมนัดคำฟังวินิจฉัยของศาลในวันที่ 28 กันยายนเวลา 9 นาฬิกา นี่นับเป็นครั้งแรกที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวหลังจากเคยร้องไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อให้พิจารณาส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญแต่เรื่องถูกยุติไปก่อน แม้ภายหลังจะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรง ก็มีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย จันจิรากล่าวอีกว่าควบคู่กับการรอฟังคำวินิจฉัยของศาลเรามีความหวังให้ภาคการเมืองมีการขับเคลื่อนแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดการสมรส เท่าเทียมอย่างแท้จริง ไม่ต้องทำให้กฎหมายแยกแล้วรับรองสถานะคู่ชีวิตไม่ใช่ชีวิตของการสมรสที่เท่าเทียม ล่าสุดวันนี้ ไอรอรายงานว่ายังไม่เคาะ สัญญาเอียดจงดีทนายความที่รับผิดชอบคดีให้ข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางแจ้งว่าศาลรัฐธรรมนูญเลื่อนวินิจฉัยกฎหมายแพ่งสมรสเฉพาะชายหญิงขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่เป็นวันที่ 14 ธันวาคม เรื่องราวดังกล่าวอิสรารายงานว่าศาลเลื่อนฟังคำวินิจฉัยกฎหมายให้สมรสเฉพาะชายหญิงขัดรัฐธรรมนูญ หรือไม่เป็นวันที่ 14 ธันวาคม เมื่อวันที่ 28 กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่า ตามที่มูลนิธิสิทธิและความเป็นธรรมทางเพศจัดเสวนาออนไลน์รับฟังคำสั่งวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญหลังจากมูลนิธิได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2562 ให้วินิจฉัยว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่กำหนดให้ชายหญิงต่างเพศเท่านั้นสมรสกันได้โดยชอบด้วยกฎหมายเป็นการเลือกปฏิบัติ ซึ่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 27 บัญญัติไว้ว่าบุคคลเสมอกันในทางกฎหมายมีสิทธิและเสรีภาพได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายที่เท่าเทียมกันนายสัญญาเอียดจงดีทนายความกล่าวรายงานว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีคำสั่งลงมาที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจึงต้องเลื่อนการวินิจฉัยกฎหมายแพ่งสมรสชายหญิงว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่เป็นวันที่ 14 ธันวาคม 2564 โดยก่อนหน้านี้ถูกเลื่อนคำวินิจฉัยมาหลายครั้งด้วยอ้างเหตุว่าการระบาดของโควิด -19 นายสัญญาทนายความกล่าวต่อว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ากฎหมายแพ่งพาณิชย์ดังกล่าวขัดต่อรัฐธรรมนูญจะถือว่าเป็นการนำไปสู่การแก้ไขกฎหมายให้ประชาชนทุกคนสามารถจดทะเบียนสมรสได้อย่างเท่าเทียมทั้งนี้อยากหากให้ประชาสังคมช่วยกันขับเคลื่อนเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่ามีคนเกาะติดเรื่องนี้อยู่ ทางด้านนางสาวพวงเพชรแหงคำและนางสาวเพิ่มทรัพย์แซ่อึ้ง คู่รักที่ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญกล่าวว่าอยากขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยกันสนับสนุนเรื่องนี้และอยากให้เฝ้าติดตามเรื่องนี้และรอไปด้วยกัน นอกจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เลื่อนไปยังมีกระบวนการนิติบัญญัติที่รอการพิจารณาเช่นกันก่อนหน้านี้วันที่ 18 มิถุนายน 2563 สส.พรรคก้าวไกลได้เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งร่างกฎหมายดังกล่าวก็ถูกบรรจุในระเบียบวาระการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรมากว่า1ปีแต่ยังไม่เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทน จึงนั้น ต้องติดตามช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ว่าร่างดังกล่าวจะได้เข้าสู่การพิจารณาหรือไม่ วันนี้ต้องบอกว่า เรื่องราวนี้ทำให้มีความสนอกสนใจชาวเน็ตเกาะติดทำให้แฮชแท็ก สมรสเท่าเทียมพุ่งสู่อันดับหนึ่งของโลกทวิตเตอร์แต่สรุปคือเลื่อนฟังเป็นวันที่ 14 ธันวาคม ประเด็นนี้อย่างน้อยก็บอกว่าเรื่องราวนี้ทำให้ ความเป็นจริงในการเท่าเทียมกันใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลาย สิทธิที่ติดตัวประชาชนนั่นคืออำนาจเหนือตนเองและสิทธิเสรีภาพของประชาชน ที่ทุกคนต้องเท่าเทียมกัน อย่างน้อยในเรื่องนี้มีแนวโน้มว่ามีความเป็นไปได้ เรื่องราวแบบนี้หากไม่มีการต่อสู้ ไม่มีทางที่จะถูกหยิบยื่นมาโดยระบอบไดโนเสาร์ และทั้งหมดนี้เป็นการยืนยันว่า ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งสิทธิเสรีภาพที่ติดตัวบุคคลมาตั้งแต่กำเนิด เรายังคงต้องต่อสู้ เพราะว่าระบอบไดโนเสาร์โบราณศักดินาหลงยุค ย่อมไม่ยอมให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นได้โดยง่ายเพราะธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทำให้ระบอบไดโนเสาร์ถูกสั่นคลอน และคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศหากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบมากกว่า 2,300 คลิป วิธีการง่ายที่สุดคือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้คลิปล่าสุดมากกว่า 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการ 1. กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวาเวลามี live premiere ทุกๆค่ำคืนนะครับ วิธีการที่ 2 สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิ ตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่า
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลยถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรมยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
เพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมาย 112 เป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ